สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ The Drive Dose วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับ Ford Fiesta สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Ford ที่ยังคงเอกลักษณ์ของรถยนต์ขนาดเล็กแบบแฮชแบ็กไว้ได้อย่างลงตัว พร้อมอัปเกรดฟีเจอร์ใหม่เทคโนโลยีทันสมัยและการขับขี่ที่สนุกสนานเหมือนเดิม หรืออาจจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปดูพร้อมกันเลยว่ารุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง ดีไซน์ภายนอก เรียบแต่เฉียบ Ford Fiesta สองพันยี่สิบห้า มาในรูปลักษณ์ที่พัฒนาไปจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน ตัวถังถูกออกแบบให้ดูสปอร์ตมากขึ้น ไฟหน้าใหม่แบบ แอล อี ดี Matrix ที่โฉบเฉี่ยวกว่าเดิมกระจังหน้าได้รับแรงบันดาลใจจากรุ่นพี่อย่างโฟกัสให้ความรู้สึกพรีเมียมในขนาดกระทัดรัด ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ขนาด สิบเจ็ด นิ้วเสริมความสปอร์ตอย่างลงตัว โดยรวมแล้วดีไซน์ของ Fiesta รุ่นใหม่นั้นยังคงคอนเซปต์ Urban Sport Hatchback ได้ดีเยี่ยม ภายในห้องโดยสาร พรีเมียมกว่าที่เคย เมื่อเปิดประตูเข้าไปภายในคุณจะพบกับห้องโดยสารที่ได้รับการตกแต่งใหม่ให้ดูหรูหรากว่ารุ่นก่อน พวงมาลัยหุ้มหนังแบบใหม่หน้าจอสัมผัสกลางขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง Bang and Olufsen ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียม เบาะนั่งปรับไฟฟ้าพร้อมระบบอุ่นเบาะ และวัสดุภายในที่นุ่มนวลให้ความรู้สึกเกินมาตรฐานของรถระดับนี้อย่างชัดเจน เทคโนโลยีและความปลอดภัย ครบครันและทันสมัย Ford Fiesta สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะหลายรายการ ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ Pre-Collision Assist ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบแจ้งเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring และระบบช่วยจอดอัตโนมัติ Active Park Assist ซึ่งทำให้การขับขี่ในเมืองเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น สมรรถนะและการขับขี่ สนุกแบบฟอร์ดแท้ๆ ขุมพลังของ Ford Fiesta สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ EcoBoost ขนาด หนึ่งจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบ ให้พละกำลังสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ เจ็ด สปีด Dual Clutch พร้อมโหมดการขับขี่ให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Normal Eco หรือ Sport การตอบสนองของเครื่องยนต์และพวงมาลัยยังคงคาแรคเตอร์แบบ Ford ที่เน้นความแม่นยำ สนุกและกระฉับกระเฉงเรียกได้ว่าเหมาะสำหรับคนที่ชอบขับรถเป็นชีวิตจิตใจ การประหยัดน้ำมัน ดีขึ้นกว่าเดิม แม้จะมีสมรรถนะที่จัดจ้านแต่ Fiesta สองพันยี่สิบห้า ก็ยังคงความประหยัดได้อย่างน่าพอใจ ด้วยอัตราการใช้น้ำมันเฉลี่ยที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับโหมดการขับขี่และสภาพเส้นทาง ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าประทับใจในรถกลุ่มนี้ รุ่นย่อยและราคาโดยประมาณ ในตลาดยุโรป Ford Fiesta สองพันยี่สิบห้า มีให้เลือกหลายรุ่นย่อยตั้งแต่รุ่นพื้นฐานเทรนไปจนถึงรุ่นท็อปอย่าง เอส ที Line และ Active ซึ่งเพิ่มความสูงและรูปลักษณ์แบบ Crossover โดยคาดว่าหากเข้ามาจำหน่ายในไทย ราคาน่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทไปจนถึง เก้าแสนห้าหมื่น บาทแล้วแต่รุ่นและออปชันที่เลือก ข้อดีและข้อเสียที่ควรพิจารณา ข้อดีของ Ford Fiesta สองพันยี่สิบห้า คือดีไซน์ที่ทันสมัยอุปกรณ์ภายในที่ครบครันการขับขี่ที่สนุกและระบบความปลอดภัยที่จัดเต็มส่วนข้อสังเกตคือพื้นที่เบาะหลังที่อาจจะยังเล็กไปนิดสำหรับการใช้งานแบบครอบครัว และราคาที่อาจดูสูงเมื่อเทียบกับคู่แข่งบางรุ่นจากญี่ปุ่น แต่หากเน้นการขับขี่และเทคโนโลยี Fiesta ก็ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก สรุป Ford Fiesta สองพันยี่สิบห้า ยังคงเป็นขวัญใจของคนชอบขับ Ford Fiesta สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของรถเล็กขับสนุกที่ใครหลายคนหลงรักไว้ได้อย่างครบถ้วน พร้อมยกระดับด้านเทคโนโลยี ความปลอดภัยและความหรูหราให้มากขึ้นกว่าเดิม หากคุณกำลังมองหารถขนาดเล็กที่ไม่ธรรมดา Fiesta สองพันยี่สิบห้า อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ ฝากกดติดตาม The Drive Dose ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Drive Dose เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิวรถใหม่จากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชม